หมอวรงค์ขอบคุณศรีสุวรรณปฏิบัติหน้าที่อันยิ่งใหญ่เพื่อรักษาสมบัติชาติ จากที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางไปศาลปกครองกลางเพื่อยื่นฟ้องคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เพื่อเพิกถอนผลการประมูลสิทธิการเข้าใช้งานวงโคจรดาวเทียมของชาติ และเพิกถอนประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียม ซึ่งเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมายจนศาลปกครองได้มีคำรับสั่งคำฟ้องเพื่อไต่สวนฉุกเฉิน ล่าสุด วันที่ 19 มกราคม 2566 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook วรงค์เดชกิจวิกรมโดยระบุว่า ชื่นชมนายศรีสุวรรณ นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยว่าได้นำความไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลาง ฟ้องคณะกรรมการกสทช.เป็นผู้ถูกฟ้องที่ 1 คณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ฐานใช้อำนาจโดยมิชอบในการปล่อยให้มีการประมูลวงโคจรดาวเทียมซึ่งเป็นสมบัติของชาติไปโดยมิชอบด้วยกฎหมายและศาลปกครองได้มีคำสั่งรับคำฟ้องเพื่อไต่สวนฉุกเฉินแล้ว พวกเราในฐานะประชาชนไทยต้องขอขอบคุณที่นายศรีสุวรรณได้ปฏิบัติหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ ส่วนคดีของศาลอาญาทุจริตที่จะดำเนินคดีอาญากรรมการกสทช.ทางพวกเราซึ่งประกอบด้วยพรรคไทยภักดีและกรรมการสหภาพรัฐวิสาหกิจ NT จะเป็นผู้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาทุจริตต่อไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand